สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Game of Thrones บน พี ซี โดยใช้ BlueStacks นะครับ BlueStacks จะเป็นโปรแกรมที่จะให้เราเล่นเกม Android บน พี ซี นะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีพื้นฐานมาจาก ของคีย์บอร์ด ปรากฏทางด้านขวาของ BlueStacks Windows นะครับ ผมจะอธิบาย mappings นะครับ D A S W จะเป็น movement ของ view นะครับ ดูเมืองนะครับ แล้วก็จะมี zoom in zoom out นะครับ ก็ inventory um, and uh, tab จะเป็น quest นะครับ ถ้ากด tab แล้วก็ก็จะไป ทำ quest นะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่จะเป็นแม่ทัพรูปแบบ ตระกูลกระเป๋าจดหมายนะครับ เมื่อกี้ mapping เนี่ยมันจะเป็น D เพราะว่า เล่น เล่น mobile game เนี่ยถ้ามี mapping ก็ง่ายกว่านะครับ โอเค ทำ quest แล้วก็ได้รางวัลนะครับ ตอนนี้ผมได้ไม้กับ ข้าวสาลีนะครับ เนี่ยโอเค ก็กด quest ไปนะครับ ตาม ตามตาม นะครับ ก็ กด ไปต่อ ถ้าไม่อยากรอนะครับ ก็คลิก ตัวนี้แล้วก็ ใช้ไอเทม เร่งความเร็วได้นะครับ ก็ใช้ไปไม่ต้องคิดมากนะครับ ถ้า ถ้าเล่นเกมนี้ใหม่นะครับ ก็มีไอเทม ไอเทม มีเยอะมากแล้วก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ใช้ไอเทมไป quest นี้เนี่ยผมจะต้องมีหอก่อน Master Level หกนะครับ ก็กดพัฒนา แล้วก็ใช้ไอเทม ไปนะครับ ก็เสร็จ quest นะครับ อ๋อไม่เสร็จหรอ โอเค ผมต้องอ่า level up อีกครั้งใช่ไหมครับ ใช่ โอเค ค้นขวา แล้วก็ไปสอง อ่าทหารนะครับ ทหารที่ผมจะมีนะครับ ผมมีนะครับ โอเค กดไป กดไป โอเค โอเค มีรางวัลด้วยนะ อันนี้เป็น ถ้ารอ หนึ่งนาทีเนี่ย ผมจะได้รางวัลใหม่นะครับ อันนี้เป็นเติมเงินนะครับ ได้ ถ้าซื้อเนี่ย ถ้าซื้อเพชรนะฮะ ใช้สามสิบสามบาท ก็ได้ร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ
I'm Lord of Winterfell while my father is away.
อันนี้ก็ ร็อบบ์ สตาร์ก อันนี้เป็นละครใน Game of Thrones Winter is Coming นะครับ มีละครเยอะมาก
I will not disappoint you.
อันนี้เช ล่า ทาลี เฟร
Such a rem- Honor and duty.
เฟร ออสแมนนะครับ เท่มาก กราฟิกดีมากนะครับ อันนี้ออกลบนะครับ ก็กองทัพ ที่จะ เลือกทารีนะครับ ตอนนี้ ตระกูลนะครับ ผมนาผมอยู่ในตระกูลเรามิดไนท์นะครับ ตระกูลมี activity การฝึกด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นกระเป๋า ผมมี ไอเทม ของ การ์ดของ ละครด้วยนะครับ ถ้ามีการ์ด ก็อัปเกรดละครได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็น แมปของ อ่าก็ได้ skin ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็น ค้นหา กองทหารที่จะที่ผมจะ โจมตีนะครับ อืมดีสามสิบหก จุดสองกิโลเมตรนะครับผมจะเลือกกล่อง กล่องนะครับแล้วก็โจมตี สู้ต่อนะครับก็ถ้าผมใช้บูท ลมกรด ก็ มันจะ ไปเร็วกว่านะครับ ไอเทมนี้ก็มีแล้วนะครับ ถ้ามีแล้วก็ใช้ไปนะครับ เกมนี้เนี่ย บี จี เอ็ม ดีนะครับโอเค ชนะนะครับ ก็ได้รางวัลนะครับ รางวัลที่จะ ได้ นะครับ ได้ใช้ไปพัฒนาเมืองได้นะครับ เกมนี้ชิลมาก ไม่ต้อง เล่นมากนะครับ ก็สร้างงานพัฒนาเมืองแล้วก็ สู้ต่อกับ เมืองอื่นนะครับ โอเค มันจะมีฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มโอเคได้ ได้ไม้ วางเคนะครับ โอเคครับ ก็ level up ทำ quest ต่อไปนะครับ พัฒนา ใช้ไอเทม โอเค ก็เสร็จนะครับ Level up ทหารกองทัพ เปลี่ยนความทึบของ Key Mapping ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ ก็เปลี่ยนไปนะ โอเค ก็ ใช้ไอเทมเร่งความเร็วนะครับแล้วก็ การฝึกเสร็จนะครับ ได้ทหาร โอเคแล้วก็ ใช้อีก ง่ายๆนะครับถ้า หมดไอเทม เร่งความเร็วนะครับก็ โดได้นะครับ เกมนี้เนี่ย ให้ ทหารฝึกไว้แล้วก็ ทิ้งเกมนะครับแล้วก็โรไว้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นเกม เยอะมากนะครับ ก็ทิ้งได้นะครับ โอเค เกมนี้ชิลมาฮะอ่าไม่ต้องเล่นมาก ก็ดูเล่น เกม Game of Thrones Winter is Coming บน พี ซี โดยใช้ BlueStacks นะครับ ขอบคุณครับ